จริงใจจริงโอ้ยเสียศูนย์ ใจจริงจริงใจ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 จริงอ่ะ จริงใจจริงจริงจริงอ่ะเร็วใจจริง ใจจริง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 ใจจริงจริงจริงใจจริงนี่ท่าจริงจริงใจจริงใจจริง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 ใจจริงจริงจริงใจจริงจริงจริง โอ้โหแล้วจริงใจจริง จริงใจจริงจริงจริงใจจริง
เฮ้ยเบาลูกเบาเบาเบา
ใจจริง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 ใจจริงโอ้ยตายแล้วเดี๋ยว เป็นห่วงเอวบ้างสิคะใจจริงใจ โอ้โห เพลงลำไยมีผลขนาดนี้เลยจริงใจจริง จริงใจจริงจริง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 จริงใจจริง โอ้ยแล้วจะเป็นแบ็คพิงค์ได้ไงเนี่ยอ้าวฟังเพลงแบบนี้ โอ้ย ตายแล้ว
แต่ ลำโชว์นะ
ยามเธอ ใจจริงจริงจริงใจจริง ทับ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 เอาทับทับ
ไหนไหนทับทับให้ดูดิ
พื้นที่เร็วทับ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 เอาผ้าออกทับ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 เอาทับเอาเต้นแท็บแล้ว ทับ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 นี่เต้นแท็บ ถึงปั๊บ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  อ่ะพับปั๊บปั๊บปั๊บเอาลุกดิ ทับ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 
เบา
เอาสูงเลย ทับทับพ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 ับ พับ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 เหมือนพับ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 แต่จริงๆอะแบ็คพิงเขาไม่ได้ซ้อมเต้นแบบนี้นะคะ ฮะ ปั๊บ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 เหนื่อยแล้วสิ
แบ็คพิงค์เหนื่อย
อ่ะพอแล้ว